ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องนะครับของเซียนนาดีทุกผู้ทุกคนนะครับ ครับหลังหวยลาวพัฒนาออกครับพี่น้อง FC เมื่อคืนนะครับมีผู้โชคหมานหลายนะครับ แตก ถึง3กลุ่ม4กลุ่มครับพี่น้อง FC ครับลาวพัฒนาเมื่อคืนนะครับผลหวยลาวพัฒนาเมื่อคืนนะครับออกเป็นที่น่าพอใจครับพี่น้อง FC ครับนี่เซียนนาดีนะครับ มาถ่ายทำ อยู่จุดนี้นะครับให้พี่น้อง FC เพื่อที่ ให้ ท่านอาจารย์อเวียงจันทน์เพิ่นเห็นนำเนาะครับเนาะก็คือจะสานต่อให้มันแล้วนะครับอ่างพระแม่ธรณีครับพี่น้อง FC ครับพี่น้อง FC มาเบิ่งมาชมไปนำกันแล้วก็ เซียนนาดีก็จะปล่อยตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาอยู่ จุดนี้เลยเด้อครับเด้อ อยู่จุด ตรงที่จะสร้างองค์พระแม่ธรณีนะครับพี่น้อง FC ครับเอาแบบนี้มันจ้องค่อยครั้งนะพี่น้อง FC ครับนี่คือจุดที่จะเฮ็ดจะสร้างนะครับองค์พระแม่ธรณีเพราะว่า ทิมช่วงมาอยู่เป็นปีแล้วครับพี่น้อง FC ก็คืออยู่ในวัดสามัคคีธรรมที่เซียนนาดีได้มา ทำบุญอยู่ในจุดนี้เนาะครับเนาะก็ หวังว่าพี่น้องเฮาคือสิเห็น ทุกจุดทุกมุมอยู่แล้ว FC เก่านะครับแต่ FC ใหม่นะครับยังเข้า มายังพันเห็นนะครับ ครับนี่คือตัวเลขของท่านอาจารย์อเวียงจันทร์รอบเมื่อคืนนะครับเขา ครับ สุดฟันธงนะครับอยู่ในกลุ่มเท่านั้นนะครับสุดจับคู่เน้น อยู่ในกลุ่มอย่างเดียวนะครับกลุ่มรายเดือนนะครับพี่น้อง FC ครับจะอยู่ในกลุ่มรายเดือนเท่านั้นนะครับ ครับนี่คือ แท่นพระแม่ธรณีที่จะเฮ็ดจะสร้างขึ้นมาแล้วก็แท่นกลางนะครับพี่น้อง FC แท่นกลาง จะเอา องค์พระแม่ธรณีไว้นั่งไว้อยู่ข้างบนนะครับจะเฮ็ดเป็นน้ำพุน้ำ เฮ็ดเป็นน้ำพุขึ้นมาแล้วก็ อันนี้ปล่อยปลาหางนกยุงล่อนะครับพี่น้อง FC เพราะว่ามัน มีลูกน้ำไหลนะครับก็เลยเอาปลาหางนกยุงมาปล่อยแล้วก็ จะทำสาดไหม เฮ็ดสาดไหมแล้วก็สิคัดรอบข้างออกนะครับพี่น้อง FC ครับหวังว่าท่านอาจารย์อเวียงจันทร์นะครับคงจะเห็นนะครับเนาะ เอามาถ่ายทำให้เพิ่นเบิ่งนำนะครับพี่น้อง FC กับ ลาวพัฒนารอบนี้นะครับเมื่อคืนโทรคุยกันเพิ่งจะเสร็จนะครับพี่น้อง FC โทรคุยกันเพิ่งจะเสร็จแล้วก็ อาจารย์อเวียงจันทร์บอกว่าได้สร้างแท้แน่นอนนะครับ เพิ่นการันตีให้เลยว่าได้สร้างเสร็จแท้แน่นอนนะครับ ต้องอาศัยพี่อาศัยน้อง FC เฮานำนะครับ FC บ่ว่าสิเป็นในกลุ่ม FC นอกกลุ่มนะครับ ทั่วโลกนะครับผู้ใดอยากเฮ็ดอยากสร้างร่วมนำเซียนนาดีกะ มาเฮ็ดมาสร้างนำได้นะครับเด้อ เอามาตามต่อกับลาวพัฒนานะครับของเซียนนาดีก่อนนะครับเพราะว่าเอาองค์พระแม่ธรณี เป็นสักขีพยานให้เลยลาวพัฒนารอบนี้นะครับ ออกมาเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ ครับเฮาจังค่อยไปเบิ่งไปชมไปนำกันแล้วก็ รอบนี้นะครับเซียนนาดีสิฟันตัวใดวิ่งตัวใดให้พี่น้องเฮานะครับ เฮาก็จังค่อยมาเบิ่งมาชมไปนำกันพี่น้อง FC ครับเพราะว่ามันแดดนะครับเซียนนาดี ลงตัวเลขแนวทางให้พี่น้องเฮาแล้วก็จะเดินทางต่อนะครับ ครับพี่น้อง FC นี่คือสูตรเต็มนะครับของเซียนนาดี ครับมีอยู่1สูตรนะครับ หนึ่งสูตรอยู่ข้างบนนะครับมี90 00 10 95 05 15นะครับสูตรที่2นะครับมี8กับ9หลัก8หลัก9ครับพี่น้อง FC สูตรที่3หลัก4หลัก6เอาตัวใดมาชนกันนะครับ เซียนนาดีก็จะมาคัดให้พี่น้องเฮาแล้วก็ ฟันลงในกลุ่มนะครับคือเก่านะครับแล้วก็ฟันลงนอกกลุ่มนะครับ ทางช่อง YouTube ให้พี่น้องเฮาคือเก่าทั่วหน้าทั่วตากันทุกผู้ทุกคนนะครับ รอบนี้ได้ไปนำกันอีกคือเก่าเด้อพี่น้อง FC ครับเซียนนาดีก็ขออนุญาต คำนวณ เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขออนุญาตสิมาเขียนลงให้พี่น้องเฮาแล้วก็ จังค่อยสิโชว์ให้พี่น้องเฮาบ่หลายเลยครับเด้อหัวนี้นะครับ สูตรของเซียนนาดีรอบนี้ตัดให้พี่น้องเฮาแบบเขียนๆเพราะว่ามันอยู่ในช่วงกำลัง เฮงกำลังปังครับพี่น้อง FC กำลังเอาอยู่นะครับลาวพัฒนารอบนี้ก็ มาแท้แน่นอนคือเก่านะครับ สูตรนี้เอาอยู่นะครับของเซียนนาดีนะครับพี่น้อง FC สูตรนี้รับประกันนะครับเอาอยู่โดยเฉพาะเลขวิ่งรูดนะครับ แต่ว่าสูตรจับคู่นะครับก็บ่ได้การันตีนะครับ เอาทางช่องก็ เป็นแค่แนวทางให้พี่น้องเฮานะครับนำเสนอให้พี่น้องเฮา ผลงานรอบที่แล้วของเซียนนาดี เซียนนาดีเอาไว้ <coughs> เดี๋ยวนะพี่น้อง FC ครับนี่คือผลงานรอบที่แล้วนะครับพี่น้อง FC ผลหวยลาวพัฒนาออก 601959 นะครับ ก็มาเข้าตัวตรงครับพี่น้อง FC เข้าตัวตรง59เม็ดเดียว นะครับบ่แม่นเม็ดเดียวดอกพี่น้อง FC เอาขันบ่ผิดบ่ถูกก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเฮา เน้นให้พี่น้องเฮานะครับลงใน YouTube 68 กับ58นะครับแต่ฟันลงในกลุ่มนะครับ59เม็ดเดียวนะครับพี่น้อง FC แขนๆนะครับ เอารับสายจนมาท่านเมื่อคืนจนบ่มีเวลาได้พักผ่อนนะครับก็กราบขอบพระคุณพี่น้องเฮาหลายๆนะครับที่ได้ โชคได้มานำกันแล้วก็ได้โอนปัจจัยมาทำบุญนะครับเพื่อที่จะสร้างจุดนี้นะครับเนาะองค์พระแม่ธรณีแล้วก็ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาอีกเทื่อนึงนะครับที่ อยู่เคียงข้างของเซียนนาดีมาตลอดนะครับคอยกดไลค์กดแชร์กด ติดตามนะครับพี่น้อง FC เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง FC เซียนนาดีก็จะเขียนตัวเลขแนวทางลงให้พี่น้องเฮาแล้วก็จะโชว์ ไปแบบด่วนๆนะครับพี่น้อง FC ครับวันศุกร์ที่5นะครับ ที่ 5 เดือนเมษายน 2567เอาไปแบบด่วนๆครับพี่น้อง FC ไปแบบด่วนๆนะครับ ลาวพัฒนานะครับ ครับมีรอบนี้นะครับพี่น้อง FC ถือคักถือก็ถูกรอบนะครับ สมาชิกในกลุ่มนะครับบ่ว่า สีทางช่อง YouTube โทรมานอกสายมือขึ้นเนี่ยก็มาขอตัวเลขแนวทางกันเลยเซียนนาดีก็เลยว่าผมยังพันนี่มีเวลาพักผ่อนเลยครับผมขออนุญาต เมื่อคืนนี่ก็ หลังจากรับสายพี่น้องเขาแล้วนะครับตี 4นะครับเซียนนาดีก็ลุกมาคำนวณหวย ลาวต่อนะครับเป็นเวลา 2 ชั่วโมงนะครับก็เลยเสร็จมาขัดให้พี่น้องเขาแล้วนะครับเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาลงอยู่จุดนี้นะครับ เพิ่งจะมาลงอยู่จุดที่จะสร้างองค์พระแม่ธรณีครับพี่น้อง FC ครับเซียนนาดีนะครับ ครับวิ่งลูดนะครับ ครับอย่าลืมบนลืมล่างนะพี่น้อง FC ครับเซียนนาดี ให้เป็นบนเป็นล่างน้ำกันนะก่อนสะก่อนนะครับเนาะ ครับคัดออกมาแล้วนะครับพี่น้อง FC เอาวิ่งลูดบนล่างนะครับ8 กับ 1ครับพี่น้อง FC ครับ8 กับ 1ครับ ฟันเน้นๆนะครับ8ตัวเดียวนะครับ ฟันเน้นๆ8ตัวเดียวตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวร่องครับพี่น้อง FC 8ตัวเดียวนะครับ เอา8รอง1นะครับพี่น้อง FC ครับจับคู่นะครับ <coughs> 84นะครับพี่น้อง FC 85นะครับ 14แล้วก็ 15ครับพี่น้อง FC 84 85 14 15นะครับ ครับเลขติดเลขเว้นนะครับพี่น้อง FC เอาบ่ลงให้พี่น้องเขาดอกเอาแค่เลขวิ่งนะครับพี่น้องเขาสิสับสนเพราะว่า ก็บ่ได้จับคู่ลงให้พี่น้องเขานะครับ ครับ บ่แม่นตัวกันนะพี่น้อง FC มาแรงครับรอบนี้เลขเบิ้ลนะครับ88แล้วก็ 44ครับพี่น้อง FC ครับ88กับ44นะครับ ครับจัดให้พี่น้องเฮาแค่6คู่นะครับพี่น้องสนใจเข้ากลุ่มนะครับ add ไลน์เข้ามานะครับ 0935705677นะครับพี่น้อง FC เอาสิขยายให้พี่น้องเฮาเบิ่งก่อนนะครับ เอาสิฟันให้พี่น้องเขาเลยเด้อพี่น้อง FC กับของเซียนนาดีนะครับ เอาจัดไปนะครับพี่น้อง FC 84กับ85นะครับตัวร่องก็มี14 15 88 44ครับพี่น้อง FC รอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานไปนำกันเด้อกับลาวพัฒนานะครับ ของเซียนนาดีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮาเด้อ โชคหมานไปนำกันได้มาเฮ็ดมาสร้างซอยกันเด้อพี่น้อง FC ครับเซียนนาดีอยากเฮ็ดให้มันแล้ว สงกรานต์ก็บ่ทันดอกพี่น้อง FC เพราะว่าขาดปัจจัย นะครับ เอาซาไว้หรือซ้ำใดเฮาก็บ่ว่ากันนะครับขอแต่ว่าให้โชคเฮาเข้านะครับเฮาก็จะได้มาเฮ็ดมาสร้างซอยกัน ครับสำหรับคลิปนี้เซียนนาดีก็ขอกราบขอบคุณพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับ ขอให้เป็นกำลังใจให้เซียนนาดีเราก็ ซอยเหลือนะครับมาอยู่ตลอดนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ